ดินแดนที่เป็นที่ตั้งของเมืองสุโขทัยแต่ในอดีต คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยม แม่น้ำน่าน และแม่น้ำป่าสัก มนุษย์ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง สร้างอารยธรรมในดินแดนแถบนี้มาช้านาน จากหลักฐานทางโบราณคดีที่ขุดพบในเขตเมืองเฉลียงเก่า อำเภอศรีสัชนาลัย ได้แก่ขวานหินสมัยยุคหินจำนวนมากตามลำน้ำยม ลำน้ำน่าน และที่ถ้ำในเขตจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลก โครงกระดูกมนุษย์ที่ฝังรวมกับภาชนะดินเผาและลูกปัดพื้นเมือง สันนิษฐานว่าอยู่ในยุคสมัยทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 และสมัยลพบุรี ราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 หลักฐานทางโบราณคดีที่แสดงถึงการตั้งถิ่นฐานของชุมชนในแถบนี้ ได้แก่การก่อสร้างคูน้ำ คันดินล้อมรอบเป็นคูกำแพงเมือง และสร้างศาสนสถานสำคัญอยู่กลางเมือง การก่อสร้างด้วยศิลาแลง ประดับตกแต่งลายปูนปั้น อันเป็นคติที่ได้รับอิทธิพลจากอาณาจักรขอมโบราณ ในราวพุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ศูนย์กลางของเมืองอยู่บริเวณพระบรมธาตุเฉลียง
หลักศิลาวัดศรีชุมนะครับ ว่าเราถือว่าเป็นหลัก จารึกหลักที่สองเราก็พบว่ามีเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งมีความสำคัญ ต่อการตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เมืองเมืองนั้นก็คือเมืองบางขลัง เราทราบแต่ว่าเมืองบางขลังเนี่ยอยู่บนถนนพระร่วง ระหว่างเมืองสุโขทัยและศรีสัชนาลัย เพราะมีเมืองบางขลังนี่เองที่บรรพชนคนไทยสองท่าน คือพ่อขุนบางกลางเท้าหรือพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนผาเมืองนะครับ ซึ่งเป็นพระสหายกันเนี่ยครับ ได้ร่วมกำลังกันเข้ามาโจมตี ขอมสมบัติลำโพงซึ่งครองเมืองสุโขทัยอยู่ สองบรรพชนคนไทยเนี่ยครับก็แยกกันตีเมือง ศรีสัชนาลัยเมืองหนึ่ง และก็สุโขทัยเมืองหนึ่ง ในที่สุดเราก็ยึด กรุงสุโขทัยได้นะครับ แม้ว่าพ่อขุนผาเมืองเนี่ยจะยึดเมืองสุโขทัยได้ก่อนก็จริง แต่ท่านไม่ได้ครองนะครับ ซึ่งท่านควรจะยึด แล้วก็ขึ้นครองเป็นกษัตริย์สุโขทัย แต่จะด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบนะครับ ที่แน่ชัด รู้แต่เพียงว่าท่านครองเมืองอยู่ที่เมืองลาด แล้วก็เป็นลูกเขยพระเจ้าชัยศรีวรมันนะครับ ที่7นะครับ ท่านก็ยกเมืองนี้พร้อมกับชื่อและเครื่องที่เป็นเครื่องแสดงยศที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินให้กับพ่อขุนบางกลางเท้า แล้วก็ให้ชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ วันนี้เราก็ถือว่าเมืองบางขลังนั้น เป็นจุดสำคัญที่บรรพชนสองท่าน คือพ่อขุนผาเมืองกับพ่อขุนบางกลางหาว เอาช้างเอาพลมาตบกัน คำว่าเอาช้างเอาพลมาตบกันคือสองเมืองเนี่ย ยกพลมารวมกันที่บางขลัง และทั้งสองพญานี้ก็ ขึ้นช้างตัวเดียวกัน และก็ที่สำคัญซึ่งลูกหลานคนไทยในปัจจุบันน่าจะได้ตระหนักว่า บรรพชนคนไทยนั้น ถ้ามีเรื่องที่จะต้องกระทำการใดๆเพื่อบ้านเพื่อเมืองแล้ว เขาจะไม่แย่งชิงกัน ฝ่ายหนึ่งจะเสียสละให้อีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเป็นชาติไทยได้ เพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะสรุปตรงนี้สั้นๆว่า เพราะมีบางขลัง จึงมีสุโขทัย มีอยุธยา มีรัตนโกสินทร์ และที่สำคัญคือมีประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบันนี้
การขุดค้นทางโบราณคดีหาร่องรอยอารยธรรมเมืองบางขลังยังคงดำเนินต่อไปตามยุคสมัยนับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2508 เป็นต้นมา เรื่องราวในประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของเมืองบางขลังปรากฏให้เห็นในหลักศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ ใบบอก และซากปรักหักพังของโบราณสถาน โบราณวัตถุที่ขุดพบนับเนื่องมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน เมื่อท่านเสด็จ เมืองสุโขทัยเป็นครั้งแรก เมื่อปี 2501 ผมจำได้เพราะผมตามเสด็จอยู่ แถวหลัง ท่านรับสั่งว่าเมืองสุโขทัยนี้ ต้องรักษาให้ดี แม้แต่อิฐหนึ่งก้อนกระเบื้อง หนึ่งแผ่น ก็น่าจะต้องสงวนไว้ศึกษา เพราะนั้นต่อไปนี้ พระสกนิกร ในพระองค์ท่านน่าจะต้องรับ กระแส พระราชดำริอันนี้ ผู้ที่มาเมืองสุโขทัยมาเมืองบางขลัง ควรจะช่วยกันรักษา อิฐหนึ่งก้อน กระเบื้องหนึ่งแผ่น ตามพระบรมราช ปณิธานของพระองค์ ให้คงไว้อยู่ที่เมืองบางขลัง
รอยอารยธรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ปรากฏให้เห็นมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่แสดงอัตลักษณ์ในยุคสมัยของเมืองบางขลัง หน่วยศิลปากรที่ 3 เริ่มทำการสำรวจเมืองบางขลังเมื่อปี 2508 ถึง 2512 พบโบราณสถานจำนวนมาก ได้แก่วัดโบสถ์ วัดใหญ่ชัยมงคล วัดเจดีย์เจ็ดแถว และบ่อน้ำโบราณ ในปี 2544 ถึง 2546 สำนักศิลปากรที่ 6 สุโขทัย ทำการขุดค้นขุดแต่งวัดโบสถ์และวัดใหญ่ชัยมงคล พบหลักฐานเพิ่มเติม ได้แก่ภาชนะดินเผาจำนวน 160 ใบ มีลักษณะเป็นภาชนะดินเผาไม่เคลือบ ทรงไหปากแตร บรรจุกระดูกมนุษย์ที่มีร่องรอยเผาแล้ว ได้แก่เต้าปูนสำริด คันฉ่องสำริด ภาชนะขนาดเล็ก กระปุกสองหู ต่างหูสำริด แหนบ มีด สิ่ว และตะปู ลูกปัดหินสีขาว ตามใบบอกเมืองสวรรคโลกจุลศักราช 1247 แผ่นที่ 420 บันทึกว่า เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2450 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมาร เสด็จประพาสตามเส้นทางถนนพระร่วง และได้ส่งพระราชนิพนธ์ไว้ในบทพระราชนิพนธ์เรื่อง เที่ยวเมืองพระร่วง มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวัดโบสถ์และเมืองบางขลัง เมืองบางขลังเป็นเมืองโบราณที่มีกำแพงเมืองชั้นเดียว ก่อถมสูงเป็นกำแพงดิน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านกว้างของเมืองอยู่ด้านทิศเหนือ ยาว 625 เมตร ด้านทิศใต้ มีความกว้างด้านละ 300 เมตร ด้านยาวของเมืองตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออก ยาว 1,665 เมตร มีคูเมืองขุดเป็นแนวยาว กว้าง ล้อมรอบกำแพงเมืองทั้ง 4 ด้าน ปัจจุบันยังคงหลงเหลือให้เห็นในด้านทิศตะวันออก เหนือและตะวันตก สภาพคูเมืองตื้นเขินเสมอพื้นราบ ยังปรากฏให้เห็นได้ในทางทิศตะวันตกเพียงด้านเดียว ภายในตัวเมืองบางขลัง พบว่ามีซากโบราณสถานที่เป็นวัด เจดีย์จำนวนมาก ตั้งเรียงรายเป็นระยะโดยรอบทั้ง 4 ด้าน ปัจจุบันถูกทำลายเกือบไม่เหลือสภาพ ยังคงหลงเหลือโบราณสถานให้เห็นจำนวน 5 แห่ง โดยเรียกชื่อตามชาวบ้านในอดีต ได้แก่โบราณสถานวัดโบสถ์เมืองบางขลัง ตั้งอยู่นอกเมืองบางขลังด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ ห่างจากกำแพงเมืองประมาณ 700 เมตร วิหารด้านหน้าเจดีย์ประธาน อันเป็นรูปแบบนิยมของวัดในสมัยอยุธยา อายุของวิหารน่าจะอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 นอกจากนี้ยังพบเจดีย์รายด้านทิศใต้ของวิหาร น่าจะเป็นเจดีย์ทรงปราสาท คล้ายกับเจดีย์รายวัดเจ็ดแถว เมืองศรีสัชนาลัย เนื่องจากพบหลักฐานเศียรนาคปูนปั้น และกลีบขนุน ลักษณะกำแพงวัดโบสถ์คือก่อกำแพงแก้วรอบตัวเมืองด้วยศิลาแลงเป็นแท่งกลม ส่วนที่อยู่ด้านหน้าและด้านข้างบางส่วน ใช้อิฐวางตะแคงขนานกัน โดยที่ภายในเป็นดินอัด ก่อด้วยศิลาแลง มีรูปทรงเป็นมณฑป หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ภายในกำแพงแก้วพบภาชนะบรรจุกระดูกฝังอยู่เป็นจำนวนมาก ตัวมณฑปที่ฝังด้านนอกทั้ง3ด้าน มีร่องรอยการก่อพระพุทธรูปปูนปั้นติดผนัง เห็นได้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นพระพุทธรูปปางลีลา ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพระพุทธรูปยืน ความคิดในการก่อสร้างน่าจะมีลักษณะเดียวกับโบราณสถานอื่นๆในเขตสุโขทัย ส่วนหลังคามณฑปไม่เหลือร่องรอยให้เห็นแล้ว วัดใหญ่ชัยมงคลหรือวัดบางขลัง ตั้งอยู่ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย อยู่ห่างจากวัดโบสถ์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ 300 เมตร สภาพเป็นโบราณสถาน ก่อสร้างคล้ายรูปโบสถ์ ก่อสร้างด้วยศิลาแลง มีการขุดแต่งโบราณสถานวัดใหญ่ชัยมงคลในปี 2546 พบหลักฐานสำคัญที่เป็นส่วนยอดเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือเจดีย์ทรงดอกบัวตูม ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเจดีย์ประธาน สันนิษฐานว่าเจดีย์ประธานของวัดใหญ่ชัยมงคล เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน มีเจดีย์ประจำทิศ และเจดีย์ประจำด้าน จำนวนเจดีย์รายที่พบมีทั้งหมด 32 แห่ง ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง ลักษณะใกล้เคียงกับเจดีย์วัดเจ็ดแถวเมืองศรีสัชนาลัย อยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 กับพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 ปัจจุบันยังปรากฏให้เห็นกำแพงแก้ว ซึ่งถูกดินทับถมสูง และก่อสร้างถนนทับด้านหน้าบางส่วน
พอถึงตรงนี้นักโบราณคดีรุ่นใหม่ซึ่งเขาก็ค้นคว้ามากมายเขาก็อธิบายรายละเอียด แล้วก็เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินที่ว่าสวยที่สุดนี่ ที่ท่านขันชัยบุญปาน เล่าให้ผมฟังก็คือรูปแบบ การปั้นรูปแบบอะไรต่างๆเนี่ย จะสวยกว่าเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินที่อยู่ที่วัดมหาธาตุสุโขทัย ตรงนี้ต้องถามนักโบราณคดี แต่ขณะนี้ เสาอันนั้น เป็นไปตามอายุไข900 กว่าปีก็ล้มลงมาแต่ว่านักโบราณคดีโดยกรมศิลปากรเขาเก็บเขาไว้รูปแบบต่างๆผมเข้าใจว่า ขณะนี้ กรมศิลปากรกำลังที่จะ ถอดรูปแบบอันนั้นแล้วก็ เพื่อมาสร้างใหม่ ในเสาที่เราเห็นใน ฐานที่เราเห็นนี้ คิดว่าภายในปีนี้ ไม่เกินปีนี้น่าจะเห็นเจดีย์รูปทรงพุ่มข้าวบิน ที่ทางกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมส่งเจ้าหน้าที่มาบูรณะวัดนี้
ซากโบราณสถานที่เมืองบางขลังยังปรากฏให้เห็นแทบไม่เหลือร่องรอยอะไรแล้ว ได้แก่วัดเจดีย์7แถวเป็นวัดร้าง มีกองศิลาแลงกระจายอยู่โดยรอบ วัดนากลาง สิ่งก่อสร้างที่เหลืออยู่คือซากวิหารที่ปรักหักพัง และสระน้ำโบราณ ตระพังโรง เจดีย์ใหญ่ ยังมีเพียงศิลาแลงกระจายอยู่ทั่วไป เจดีย์เขาพระ ตั้งอยู่บนยอดเขาเดื่อ มีการขุดตัดศิลาแลง สันนิษฐานว่าเป็นแหล่งศิลาแลงบนฐานเจดีย์ที่หักพัง บ่อศิลาแลง อยู่บริเวณเขาเดื่อ มีการขุดตัดศิลาแลง สันนิษฐานว่าเป็นแหล่งศิลาแลงที่ใช้ในการก่อสร้างวัดในสมัยสุโขทัย พระพุทธรูปสุโขทัย เดิมประดิษฐานที่วัดโบสถ์ ปัจจุบันประดิษฐานที่วัดบ้านซ่าน อำเภอศรีสำโรง พระเครื่องเมืองบางขลัง พระร่วงกรุบางขลัง เป็นพระเครื่องที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์สมชื่อ นอกจากนี้ยังมีโบราณสถานนอกเมือง ทางด้านทิศเหนือ ใต้ ตะวันออก และตะวันตกอีกหลายแห่ง ที่ปัจจุบันแทบไม่เหลือร่องรอยให้ปรากฏ ยังคงเห็นเพียงกองศิลาแลงกระจายอยู่ทั่วไป ผลการขุดค้นขุดแต่งนี้ยังคงดำเนินต่อไป เพื่อค้นหาหลักฐานสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ และมานุษยวิทยาเพิ่มเติมเพื่อศึกษาวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมของเมืองบางขลัง ยุคหลังอาณาจักรสุโขทัยเสื่อม ประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของชาติไทย ที่ได้ถูกจารึกและปรากฏให้เห็นร่องรอยแห่งอารยธรรม
ผมได้กำหนดแนวทางการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางขลัง ไว้ ว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัสนะฮะสร้างคนคุณมีคุณภาพ พิชิตความยากจนดูแลเรื่องแหล่งน้ำแล้วก็ยาเสพติด อยากให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยได้ทราบประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น ในส่วนของตำบลเมืองบางขลังเนี่ยได้มีการจัดตั้งอาสาสมัครองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางขลังหรืออสอบตเนี่ยจากตัวแทนของคุ้มบ้านให้มีความรักความสามัคคีส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ให้มีความร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นนะฮะแล้วก็เกี่ยวกับโบราณสถานเมืองบางขลังครับ ปัจจุบันนี้กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้ร่วมกับจังหวัดสุโขทัยแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางขลังกรมศิลปากรและบริษัทบางกอกแอร์เวย์เนี่ยร่วมกันพัฒนานะฮะโดยเฉพาะเนี่ยนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถเนี่ยท่านได้ให้งบประมาณมาบางส่วน มาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวคือพัฒนาแหล่งโบราณวัตถุต่างๆนะครับ คือย้อนไปนิดนึงเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีที่ผ่านมาสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านได้เสด็จ มาที่เมืองโบราณบางขลัง ผมเองได้ใกล้ชิดกับสมเด็จพระเทพท่านได้รับสั่งให้ส่งเสริมให้ช่วยให้เด็กและชาวบ้านเนี่ย ให้มีความรักให้มีความหวงแหนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโบราณสถานนะฮะ ที่ท่านเสด็จมาเนี่ยในส่วนของ ท้องถิ่นเราเนี่ยได้สำนึกได้มีความ ซาบซึ้ง ในพระราชดำรัสของท่านก็เลยมีการร่วมกันพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมาโดยเฉพาะเนี่ยเมื่อวันที่2ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการจัดเสวนาประวัติศาสตร์ขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีการแสดงมินิแสงสีเสียงขึ้นโดยให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่ 7-80% เนี่ยได้มาร่วมกันในการแสดง แล้วก็การแสดงในครั้งนี้ทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย ได้ทราบประวัติศาสตร์มากขึ้นและมีความรักมีความหวงแหนมากขึ้นครับ
ร่องรอยแห่งอารยธรรมโบราณสถานเมืองบางขลัง คือมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนจิตสำนึกให้คนไทยทุกคนร่วมตระหนักในคุณค่าทางวัฒนธรรมของชาติ และนี่คือจุดกำเนิดประเทศไทย ปฐมบทแห่งการสร้างบ้านแปลงเมืองที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบไป หลับอยู่ในไพรพฤกษ์รอศึกษา ตื่นขึ้นมาหมายเล่าเรื่องความหลัง แปลอดีตโดดเด่นเป็นพลัง ปลุกบางขลังสร้างค่าอนาคต ไขตำนานบ้านเมืองสืบเรื่องเล่า ฟ้าส่องใจให้เราเข้าใจบท ฟ้าจักรีชี้ทางกระจ่างพจน์ จึงปรากฏภาพฝันให้บันทึก
รุ่งเมืองบางครั้งรุ่งแต่ครั้งตั้งสุโขทัยรุ่งโรจน์พระธรรมยิ่งใหญ่ ย้อนไปถึงในตำนาน โบราณวัตถุ ทั้งกรุพระเครื่องสำคัญ จารึกไว้เป็นหลักฐานตำนานบ้านเมืองของเรา เรื่องราวความหลังเมื่อครั้งรวมทัพเข้าตี หลักฐานพ้นการกดขี่เสรีถึงมีแนบเนา ศูนย์กลางวัดใหญ่คลองใจไว้มันยืนยาวบางครั้งอดีตสืบสาวเรื่องราวจารึกสีชุม เขตเมืองบางคลังเมื่อครั้งก่อผู้ธานี ลุ่มฟ้ากระดานทินนี้เป็นที่นัดพลชุมนุม แต่งทัพขับไล่ เป็นไทยเนื้อภัยครอบคลุมจารึกอยู่วัดศรีชุมยืนยันถึงบรรพชน เถิดเราพี่น้องร่วมใจคลองซอยสามัคคีเลือดรักของเราล้นปรี ถิ่นคนดีไม่มีจำนน สื่อความยิ่งใหญ่เขียนใจไว้ทั่วทุกคน บางครั้งของเราสุขล้นทุกคนร่วมพัฒนา